ตอนนี้ก็เป็นจุดสูงสุด ของการ ไปทางเมืองปูนาคานะคะ ความสูงก็ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะคะ ช่วงเวลานี้ก็ฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่ง ใสทีเดียวนะคะวันนี้ ถ้าฟ้าใสมากกว่านี้เราก็จะได้เห็น ภูเขาหิมะ ด้านนู้น เห็นไหมคะ สวยงามทีเดียว นอกจากนี้แล้วด้านหลังก็ยังจะเป็น ธงภาวนานะ สัญลักษณ์ ของ ชาวทิเบต สวยงามทีเดียวค่ะ